สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Captainaphat Lifestyle ครับและในวันนี้นะฮะวันครอบครัวสบายชิวๆอย่างนี้เราจะพามากินร้านไก่ย่างพระรามเก้าครับแต่ว่าก่อนอื่นต้องบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่อยู่มานานแล้วแล้วก็เป็นร้านโปรดของบ้านผมเลยแบบมากินบ่อยมากแต่ว่าเมื่อก่อนเขาจะอยู่ฝั่งนู้นร้านเขาจะเป็นเป็นแบบว่าเป็นซุ้มๆอยู่ฝั่งนู้นนะฮะก็แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นเซเว่นแล้วนะฮะเขาทุบทิ้งแล้วเขาก็มาซื้อที่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็เปิดแบบยิ่งใหญ่มากดูฝั่งนี้ดิทุกคนโอ้โหอลังการแล้วก็มีที่จอดรถใต้ดินด้วยนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราได้ที่จอดดีไปหน่อยหน้าร้านเลยไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง
A few moments later.
ทางขึ้นนะครับผมที่นี่เขาทำดีมากก็คือเขาจะมีเก้าอี้เลื่อนสำหรับแบบว่าผู้สูงอายุนะครับที่แบบว่ามาแล้วแบบเดินขึ้นบันไดไม่ไหวเนี่ยเขาก็จะมีตัวเลื่อนนี้ซึ่งถือว่าทำมาได้ดีมากๆนะครับ คนนี้ครับเจ้าของร้านนะฮะติดรูปอยู่นี่ นี่เลย ออกสัมภาษณ์มาหลายรายการมากนะฮะแล้วก็ได้รางวงรางวัลมากมายนี่ผมเห็นมีรางวัลมิชลินด้วยมิชลินให้มานี่ มิชลินไกด์ครับผม มิชลินไกด์นะฮะประจำปี สองพันยี่สิบ ครับสุดยอด ครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วครับร้านนี้ก็มีสองโซนนะมีโซนที่แบบไม่มีแอร์แล้วก็มีโซนที่อยู่ในห้องแอร์ด้วยนะครับก็แล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะครับนี่เป็นเมนูของเขาครับผมมีให้เลือกเยอะมากเลยอะไรที่ recommend เขาก็จะมีรูปหน้าแลบลิ้นอย่างนี้อยู่นะฮะนี่ ก็ตอนนี้สั่งไปละประมาณแปดอย่างนะผมมากันห้าคนเดี๋ยวไปดูว่าสั่งอะไรกันมาบ้างนะฮะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าอันไหนอร่อยอันไหนไม่อร่อยไปไงบ้างนะฮะเดี๋ยวลองดูวันนี้มากับคุณแม่กับน้องสาวนะครับผม แล้วก็มากับอาม่าสุดที่รักนะครับแม่ สวัสดีผู้ชมหน่อยสวัสดีแฟนคลับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารจะเป็นยังไง อาหารมาแล้วครับผมนี่เลยขึ้นชื่อของเขาฮะไก่ย่างพระรามเก้ามาก็ต้องสั่งไก่ย่างครับผมเอ๊ะหายไปไหนใครขโมยนี่เลยสองคนนี้เลยยังไม่ได้ถ่ายกินก่อนแล้วนะฮะนี่ไก่ย่างนะครับสุดยอดชุ่มฉ่ำมากดูดิ ดูใกล้ๆฉ่ำๆเลยนะฮะเนื้ออย่างนุ่ม ไปต้องลองนี่แล้วอย่างที่สองที่เราสั่งมานี่ลาบหมูนะครับกินแล้วจะได้มีโชคมีลาภนะครับผม ความเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็อันนี้เป็นอันนี้เป็นตำอะไรนะแม่ตำซั่วปะตำซั่วปูปลาร้านะครับผมแล้วก็อันนี้อันนี้ แกงเห็ดนะครับ นี่สั่งมานี่เดี๋ยวมีมาอีก อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะอาหารมาครบแล้วฮะเยอะแล้วขาดตำไทยไข่เค็มอย่างเดียวยังไม่มานี่อันนี้คือแบบว่าดูดีมาก
อืมอันเนี้ยเด็ดเลย
ยำนะครับผมยำ
แล้วสั่งเก้าอย่าง
อันนี้เป็นยำกุ้งสดไข่แดงอันนี้ใส่อะไรบ้างอาตูน
กุ้งสดไข่แดง
นี่ดูกุ้งสดมาก นะฮะ นี่ดูไข่แดงไข่แดง อ๋อ สุดยอด อันนี้น้องสาวสั่งนะครับผม สั่งมาสามตำไม่รู้มันหิวตำอะไรนักหนา อีกอันหนึ่งครับตำข้าวโพดนะครับผม
อืม
น่ากินไหม ไปไปเริ่มเริ่มแล้วนี่ อันนี้ผมชอบมากคอหมูย่างนะฮะได้คอมเมนต์
อุ้ย
ดูดูลายเนื้อคอหมู
ตำข้าวโพด
สุดป่ะ
ตำไข่เค็ม
ไม่มันจนเกินไปนะฮะ
ปลาร้า
ไหนๆก็รีวิวแล้ว กินเลยแล้วกัน
เมื่อกี้มีตำไข่เค็มมา
ไม่ไหวแล้ว
เมื่อกี้คือตำไทยไม่มีไข่เค็มเลย
เหรอไม่มี
นี่ดูดูดู
ไข่เค็มให้
ไปก่อนนะฮะ
เขาไม่ใส่ไข่เค็มนะคะ
อร่อยอร่อย มา ประมาณนี้ไก่ย่างพระรามเก้าฮะ สุดยอด ก็ใครอยู่แถวพระรามเก้าก็มาได้นะครับ ไก่ย่างพระรามเก้าอยู่ซอยสามสิบเก้านะครับผมขับมาก็อยู่ต้นซอยเลย เห็นเลยนะครับ อยู่ริมถนนพระรามเก้า เดี๋ยวลองกินยำก่อน ยำเป็นไง
อร่อยเลย
อร่อยมาก อันนี้ก็อร่อย
น้ำยำมันอร่อยมากนี่ใส่ปลาร้าด้วยนะ
อืมมันนัวมาก มันนัวมาก มันต้องใส่ปลาร้าอยู่
ขออนุญาตนะฮะ นี่ อืม
ด้วยไข่เค็มอ่ะ
นี่ฮะ
อ่ะเอาไข่เค็มไข่เค็มเออ
มันไข่เค็มด้วย อืม
โฟกัสมันอะ
อือหือ
อืม
อือหือ ยอด น้ำยำดีมากเลยอ่ะ อือหือ คุยคุย
ร้อยสามเก้าเลยราคาไม่แพง
เออ
จริงเหรอ
อืมถูก
จานนี้ร้อยสามสิบเก้าบาท ไม่ กุ้งสดไข่เค็ม ร้อยสามสิบเก้าบาท ถูกมาก ราคาดีมาก ก็ลองมากินกันดูนะฮะ
ใช่เอาเลย
มันมีชอบจานไหนที่สุด
มามีชอบจานนี้
นี่เลยตำซั่วตำซั่ว
นี่ฮะตำซั่วนัวมากมาก
ตำซั่ว ตำซั่วปูปลาร้านะฮะ จะดูชอบจานไหนสุด
จานนี้ค่ะ
ไม่ต้องสืบ
กุ้งสดไข่แดง น้ำยำคือดีมากทุกคน
อืมไม่ชอบจานไหนครับ
อาม่าเหรอ แล้วชอบไก่ย่าง
<laughs> ไม่ชอบไก่ย่างเหรอ
นี่ฮะไก่ย่าง
ไก่ย่างอร่อยมาก
ฉ่ำ
ฉ่ำๆเนื้อไม่แห้ง
ๆนะครับ
อืม
ทานแล้วอร่อยจ้ะ
ครับผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ดูสภาพ สุดยอด เรียกได้ว่า ไม่รู้หิวกันมาจากไหนนะ กินห้าคนหมดเนี่ย สุดยอดเลย ก็ร้านนี้ไก่ย่างพระรามเก้านะครับผม ก็อยู่ที่ถนนพระรามเก้านะครับ ซอยสามสิบเก้านะครับ อยู่ต้นซอยเลยขับมาเจอแน่นอนนะครับผม ก็ร้านนี้ได้รางวัลมากมายนะ วงในมิชลินอะไรได้หมดนะครับผม เป็นแบบ เป็นแบบว่า user choice อ่ะเป็นแบบว่าสิ่งที่แบบควรจะมานะเพราะงั้นบ้านใครอยู่แถวๆพระรามเก้าเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยมาทานแล้วนะครับลองมาทานอีกนะครับอย่างบ้านผมเนี่ยกินที่นี่มาบ่อยมากแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะว่าร้านเขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นเพิงๆอะไรเงี้ยแล้วก็บางบางอันก็ยังไม่อร่อยบางเมนูก็ยังแบบยังไม่สุดนะแต่ว่าเหมือนวันเนี้ยเขาพัฒนาสูตรมาดีแล้วเขาปรับอะไรหลายๆอย่างที่มันดูไม่อร่อยก็เป็นอร่อยอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างคุณแม่เนี่ยหลายๆครั้งคุณแม่จะไม่ชอบกินส้มตำแต่ว่าวันนี้มาคุณแม่ชมว่าอร่อยด้วยใช่ไหมมี
ถูกต้อง
<laughs> เพราะงั้นเนี่ยก็ลองมานะครับผมใครใครที่แบบว่าไม่ได้มากินนานๆก็ลองแวะมากินหรือว่าใครมากินอยู่แล้วก็ลองเมนูใหม่ๆดูนะครับอร่อยทุกอันเลยนะฮะอ่ะบิลมาละ อุ้ย ให้ทายกี่บาท <laughs> เฉลยเลยแล้วกันนะฮะ กินกันไปทั้งหมดเนี่ยเยอะมากๆหมดไปแค่ แปดร้อยหกสิบเก้าบาท
เก้าจ้า
ถูกมาก แปดร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับกินกันห้าคน นะครับผมก็เรียนเชิญนะครับผมมาได้อาม่าเชิญคนมากินหน่อยเร็ว
เชิญมากินไก่ย่างพระรามเก้านะ ซอยสามสิบเก้า อร่อย เนื้อนุ่มดีจ้ะ ไม่แห้ง
<laughs> นักรีวิวนะผมก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงถ้าใครชอบก็ฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปรีวิวร้านอะไรต่อก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับไปก่อนวันนี้บ๊ายบาย มันมีบ๊ายบายกล้องเร็ว
ได้